ช่องจักจั่นท่าเรือนะครับ นี่นะครับ ผักสวนครัวหลังบ้าน วันนี้เราจะทำแกง ผักอะไรนะ แกงอะไร
ผักหวาน
ผักหวานนะครับ ผักหวาน ใส่ ปลาแห้ง ครับ เรามาขุดข่าก่อนครับ นี่นะครับ ข่านะครับ ขุดเองเลย ไม่ต้องซื้อนะครับ อืม ผักนานาชนิดนะครับ วันนี้ณตอนนี้นะครับ วันที่สอง มีนา อยู่จังหวัดแพร่นะครับอำเภอร้องกวาง วันนี้เราจะทำทำครัวกันที่จังหวัดแพร่ครับ ทำการล้างขานะครับ ขุดมาสดๆครับ ผักหวาน แกงผักหวานนะครับ ไข่ปลาแห้งนะครับ วันนี้ เผอิญตอนเช้าฝนตกนะครับ เลยไม่มีไข่มดแดงทีแรกว่าจะใส่ไข่มดแดงนะครับ นี่ก็คือการประยุกต์ใส่พริกแห้งแทนครับ
ปลาแห้ง
ใส่ปลาแห้งครับ ใส่ปลาแห้ง ครับ เราตำหอมหอมขาวแล้วนะครับ ตามด้วย ตามด้วยข่านะครับ ตำข่า ตามด้วยพริกแห้งนะครับ อืม เผ็ดมาก อืม ตำให้เข้ากันเลยครับ
ไม่ต้องเผ็ดนะ เดี๋ยวไอ้สองตัวนี้กินไม่ได้
อืม เอาเลยครับ เดี๋ยวเผ็ด เดี๋ยวเด็กกินไม่ได้ครับ
เดี๋ยวลานกินไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวหลานจะกินไม่ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนี่ครับ ใส่ ปลาร้าครับ เพิ่มความลำนะครับ ใส่ปลาร้าแล้วก็โขลกเข้ากัน นะครับ โขลกเครื่องเครื่องแกงเสร็จแล้วครับ แล้วตอนนี้กำลังต้มน้ำนะครับ ใส่ปลาแห้งกับ ใส่ผักครับ
แป๊บหนึ่งดิรอให้มันใส่เสร็จก่อน
ครับ อันนี้ ต้มปลาแห้งก่อนนะครับ ให้มันนิ่มให้นิ่มหน่อยครับ ครับปลาก็น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ปลาก็ถ้าน่าจะได้ที่แล้วก็ใส่เครื่องแกง ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้นะครับ ส่วนผสมเครื่องแกงก็จะมีหอมขาวหรือกระเทียมนะครับ แล้วก็ตามด้วยข่า พอหอมนะครับ ข่าไม่ต้องเยอะ จากนั้นตามด้วยพริกแห้ง พริกแห้งก็ใส่แล้วแต่ความชอบนะครับ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย จากนั้นเราก็ใส่ปลาร้าครับ ใส่ปลาร้าเพื่อความหอมนะครับ ใส่แล้วจะลำครับ แล้วก็น้ำเดือดนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็ ตอนนี้ก็รอเดือดสักพักหนึ่งนะครับ เคล็ดลับสำคัญนะครับ อย่าลืมน้ำล้างครก ไม่ใส่นี่ไม่ลำนะครับ รอให้น้ำเดือดนะ
เมีย
ตอนนี้เดือด
เมียเก่าด้วย
เมียกล่าวไว้ครับ น้ำล้างครกไม่ใส่ไม่ลำ รอเดือดได้ที่สักพักหนึ่งนะครับ ให้ปลานิ่มสักหน่อย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ผักหวานนะครับ ก็เป็นอันจบนะครับ ปรุงรสนิดหน่อยนะครับ ปรุงรสไหม ปรุงรสนิดหน่อยด้วยน้ำตา น้ำปลานะครับ ผงชูรสสูตรจักจั่นจะไม่ใส่ผงชูรสนะครับ อาหารทุกอย่าง เราไม่มักผงชูรสครับ เดี๋ยวได้ที่แล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักหวาน แช่ใส่ผักหวานเข้าไป ผักหวานนี่เอามาจากบ้าน
ญาติ
ญาตินะครับ บ้านนาบ้านอา ปลูกเองครับ ไม่ต้องซื้อ เมนูอันนี้ เสียตังค์ซื้ออยู่อย่างเดียว ปลาแห้ง นอกนั้นปลูกไว้กินเองนะครับ พืชผักสวนครัว หาอยู่หากินนะครับ ตามชนบท
ใส่มะเขือเทศด้วยกับไอ้นี่มะขาม
อ่า ยังครับ ยังไม่หมดครับ มีมะเขือเทศ
มะขาม
กับมะขามนะครับ หรือมะขามเปียก ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ
พร้อมกัน
เสียดายอย่างเดียวไม่มีแมง ไม่มีไข่มดแดงครับ เดี๋ยวไว้จะทำสูตรไข่มดแดงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผักหวานใส่ไข่มดแดง อันนี้ผักหวานใส่ปลาแห้งก่อนครับ
ทำคล้ายๆสูตรอีสาน เหมือนอีสานอะใส่ไข่มดแดงก็ได้
อืมครับ
บอกให้ครูไม่ใช่พระ
เดี๋ยวเราจะปรุงนิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำปลา รอผักนิ่มสักนิดนึงก็เป็นอันว่าเรียบร้อย อ๋อ หน้าตาน่ากินแล้วครับตอนนี้ อาจจะมืดสักนิดนะครับ ตอนนี้ฟ้าครึ้มอยู่เลยข้างนอก ฝนทำท่าตกอีกแล้ว วันนี้วันที่สองนะครับ เวลาประมาณ
น่าจะเกือบห้าโมง
ห้าเกือบห้าโมงแล้วครับ กินมื้อเย็นเสร็จก็จะกลับกรุงเทพแล้วครับวันนี้ ครับ ตอนนี้ก็ รอสักแป๊บหนึ่งครับ ให้ผักหวาน กับมะเขือเทศสุกได้ที่ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ที่เลย รอกำหนึ่งกาบ
ก็ รอให้น้ำมะขามมันออกด้วย
แล้วก็รอให้น้ำมะขามออกด้วยนะครับ ล้ำขนาดนะครับ ตัวนี้ ลองนะครับ ลองทำกันดูนะครับ จะชิมกันหน่อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะลองชิมดูนะครับ รสชาติได้จะได้ อืม
เติมอะไรอีกไหม
อืม กำลังล้ำเลยครับ
ไม่ต้องเติม
ไม่ต้องเติมแล้ว ล้ำแล้ว เราผักสุกน้อย ล้ำครับ ล้ำ ครับ ตอนนี้ก็คือ ผักหวานใส่ปลาแห้งนะครับ สูตรทางเหนือนะเจ้า ล้ำขนาดนะครับ ชิมแล้วครับ ล้ำครับ ล้ำ ครับผม ช่องจักจั่นท่าเรือ ถูกใจ กดไลค์ด้วยนะครับ ชอบใจกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ